คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงค่ำคืนของวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับหลังที่จบเกมการแข่งขันระหว่างทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดกับทีมพัทยายูไนเต็ดนะครับทางสโมสรของเราก็ได้เปิดขายตั๋วสำหรับเกมใน วันเสาร์ที่ 18 สิงหาคมหน้าเลยทันทีนะครับเป็นบิ๊กแมตช์นะครับระหว่างทีมกิเลนผยองของเรากับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะภาพบรรยากาศก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับคือสาวกกิเลนผยองของเราเมื่อจบเกมการแข่งขันก็มาต่อแถวคิวยาวเหยียดอย่างที่เห็นเลยละครับ ก็การเข้าคิวนี่ก็ ยาวเหยียดนะครับทั้งสองฝั่งเลยไม่ว่าจะเป็นฝั่ง East หรือว่าฝั่ง West นะฮะอย่างเช่นภาพที่เห็นอยู่เนี่ยคือฝั่ง East นะครับก็แยกออกเป็น2ปลายทางนะครับปลายทางหนึ่งจะยาวไปถึงวงเวียนกับรถของเมืองทองธานีฮะอีกปลายทางหนึ่งจะยาวไปถึงศาลพระภูมิหลังธันเดอร์โดมนะครับแหมคุณผู้ชมครับเหตุผลที่ต้องเปิดขายช่วง หลังจบเกมการแข่งขันเพราะว่าต้องการ บล็อกไม่ให้คนที่ซื้อตั๋วผีนะครับมาซื้อตั๋วผีได้ในวันที่ไม่ใช่วันแข่งขันนะฮะแล้วก็จะเอามาขายให้กับกองเชียร์ของเราในราคา 500-600 บาทหรือ 1,000 บาทนะครับ เป็นวิธีแก้อย่างหนึ่งนะฮะแต่ว่าก็เข้าใจนะครับว่าสาวกกิเลนผยองของเราหลายต่อหลายคนนะครับ ก็คงจะพลาดในการซื้อตั๋วครั้งนี้ไปนะฮะทั้งที่เข้าแถวเข้าคิวแล้วนะครับต้องบอกว่าตั๋วนะจำหน่ายหมดไปอย่างรวดเร็วนะฮะปริมาณความต้องการมันมากกว่า ปริมาณตั๋วที่มีนะครับก็เนื่องจากเป็นบิ๊กแมตช์นะครับ กองเชียร์ที่น่ารักของเราก็อยากจะเข้ามาช่วยทีม อยากจะเข้ามาช่วยสนับสนุนให้กำลังใจเวลาที่เจอกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะเพราะว่าก็ถือว่าเป็นคู่รักคู่แค้นกันมาปี 2 ปีแล้วนะครับนี่ฮะภาพที่เห็นเนี่ยก็ต้องขอบคุณกองเชียร์ที่น่ารักของเราทุกคนนะฮะที่มีความอดทนความพยายามนะครับสโมสรเข้าใจนะครับแล้วก็ขอโทษด้วยนะฮะกับปัญหาที่ต่างๆที่เกิดขึ้นในระหว่างการจำหน่ายตั๋วนะครับ แต่ก็ขอยืนยันนะครับว่าจำนวนคนมากกว่าปริมาณตั๋วที่มีอยู่จริงๆเลยล่ะครับ
คิวไกลขนาดนี้ก็ยอมรอเหรอครับรอทำไมครับ
ยอม ก็ทุกแมตช์นะครับติดตามทุกแมตช์ครับ
มาทุกแมตช์ตลอดเลยค่ะไม่เคยขาด
จะเอาอ่ะจะเอา
เพราะถ้าไม่ซื้อคืนนี้ก็ถ้าจะไม่ได้ใช่ไหม
ฝนตก ไม่ได้ฝนตกก็ยอมมาทุกแมตช์นะคะ
ใช่ครับ แล้วคิดว่าจะเหลือถึงพวกผมมา
สู้สู้
คิดว่าไม่มันจะเหลือถึงผมบ้างวะ
สู้
มันต้องเหลือครับยังไงมันก็ต้องเหลือนะเอากำลังใจช่วยนะครับ
อ๋อ
โอเคครับ
สู้ๆ
ค่ะ
ผมขอบคุณ
ครับ
สู้ๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ สู้ๆสู้ๆ
มันเมื่อยจริงๆนะแม่โอ๊ย
เอาแบบนี้เหรอคะ ยืนไม่ไหวใช่ป่ะ แต่คิดว่าจะถึงไหมครับ
ไม่ถึงว่าไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอแต่ก็รอดีกว่า
รอค่ะ
<laughs>
เออ
อันนี้ใกล้ถึงแล้ว
ค่ะ
มีความหวังไหมครับ
มีค่ะเต็มที่
มีความหวังว่าจะเวท <laughs> ไม่เวทก็อีทสองอย่าง
ต้องรอแน่นอน
อ๋อรอแน่นอนครับ
ยังไงก็รอ
ยากไหมกว่าจะได้ตั๋ว
โอ้สุดยอดเลยครับเนี่ย
บัตรเหลือน้อย
มหาศาล ใจรักมาก
แต่อย่างน้อยก็อุ่นใจ
คงไม่รอ
ได้แล้วกี่ใบ
4 ใบเลยครับ
ก็ยังอุ่นใจนะฮะคุ้มค่าการเหนื่อยจริงๆห่างแถวยาวไปถึงนู่นวงเวียนนะฮะ
ครับ ครับ
นี่ถือว่าโอเคนะ
สำหรับท่านที่วันนี้ไม่สามารถซื้อได้นะครับเรายังมีโควต้าอีกครั้งนะครับในวันแข่งขันนะครับ
แฟนลงมาก่อน รอเฝ้า
เริ่มเวลา 11.00 น.นะครับ
สุดยอด
ที่ Ticket
คุณผู้ชมครับสำหรับสาวกกิเลนผยองของเราที่พลาด ในการซื้อตั๋วครั้งนี้นะครับทางสโมสรของเราก็ไม่แนะนำให้คุณไปซื้อตั๋วผีที่มีราคาแพงแบบมโหฬารนะฮะพวกนี้เป็นพวกที่จ้องจะเอาเปรียบเรานะครับเราจะเห็นพวกเขาได้ตามทุกที่ที่มีการแข่งขันนะครับไม่ว่าจะเป็นราชมังคลาสนามศุภชลาศัยหรือสถานที่ที่มีบิ๊กแมตช์เกิดขึ้นนะครับพวกเขาก็จะ แฝงตัวเข้ามาแล้วก็ซื้อตั๋วผีกั๊กเอาไว้ทางที่ดีนะครับในวันแข่งขันจริงๆนะฮะทางสโมสรของเราจะมีจอยักษ์ตั้งไว้ที่ข้างๆสเตเดียมนะครับบริเวณ หญ้าเทียมนะครับหลังจากที่เกมที่แล้วฮะชลบุรี FC ก็จะได้เห็นนะครับว่าเรามีจอยักษ์แล้วก็มีกองเชียร์เข้าไปนั่งดูประมาณ 1,000-2,000 คนเลยทีเดียวนั่นก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ
คิดว่าจะได้บัตรไหมอ่ะ
ได้ ไม่ได้เผา
คือถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ยกะว่าจะเอาหลังคากับอันหนึ่งอะ
นี่ถ้าไม่คิดนี่ไม่ยืนนะเนี่ย
แล้วฝนตกทำไง
อยู่
โอ้พี่วันนี้เสื้อฝนยังมาเลยครับเสื้อฝนยังมา
เตรียมมาแล้ว
ไม่มีปัญหา
เตรียมมาแล้วครับเตรียมแล้วเตรียมเสื้อฝนมาแล้ว
สู้ๆพี่เอาใจช่วย
คือถ้า
และสุดท้ายนี้นะครับทางสโมสรของเราก็ต้องขอกราบอภัยสาวกกิเลนผยองของเราทุกคนเลยนะครับที่พลาดการได้ตั๋ว คู่บิ๊กแมตช์ครั้งนี้ไปนะฮะก็หวังว่าจะพลาดปริมาณที่น้อยก็แล้วกันนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่เข้าใจสโมสรและก็รักสโมสรของเราถ้าคุณไม่รักสโมสรคุณไม่มาเข้าแถวซื้อจนถึง 4-5 ทุ่มแบบที่เห็นนี้อย่างแน่นอนครับสโมสรของเราขอบคุณทุกคนมากๆครับ